สวัสดีครับ มาดูงูคลัตช์อีกคลัตช์หนึ่งกันเลยนะครับสำหรับ ตัวแรกตัวนี้นะครับ นี่บ่งบอกเลยครับ สีอย่างนี้ normal แน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็น normal het pied นะครับ สำหรับคลัตช์นี้เนี่ยจะเป็นพ่อ CG Pied แม่จะเป็น Red Perch Het Pied นะครับ ก็ ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยครับที่เป็น normal นะครับ ซึ่งจริงๆโอกาสได้น้อยนะครับ แต่ก็แหมยังหลุดมา เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ นี่อันนี้จะเป็น morph เดียวกับตัวแม่นะครับ เป็น Red Perch Het Pied นะครับ ดูลาย Red Perch คมสุดๆนะครับ ตัวนี้ จะมีทั้งตัวผู้และตัวเมียเลยนะครับสำหรับคลัตช์นี้ ดูลายนะครับ ลาย Red Perch จะเลื้อยๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ลายสวยนะครับ สีตัดชัดเจนคม นี่ครับ ดูกันชัดๆ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ อีกตัวนี้ก็จะเป็น Red Perch เหมือนกันนะครับ แต่ลายจะค่อนข้างจะ รู้สึกจะลายจะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะครับ แต่ก็คมเหมือนกันนะครับ สีเข้ม Red Perch จะเป็นงูที่เป็นออกแนวสีเข้มๆนะครับ ก็จะมีทั้งหมดรู้สึก Red Perch จะมีทั้งหมด3ตัวนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้ผมว่าลายเลื้อยดีมากๆแล้วครับ แล้วก็แบบ ผมว่าตัวนี้ลายค่อนข้างจะสวย สวยสุด ใน3ตัวนะครับ เพราะว่าลายดู ลายแบบลายเขาเลื้อยกว่าตัวอื่นๆนะครับ แล้วก็ลายแบบเชื่อมกันทั้งตัวนะครับ ถ้าโดยส่วนตัวผมชอบตัวนี้ที่สุด นี่ ไงครับ หัวก็จะมี head stamp ชัดเจนนะครับ ของ Red Perch ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้น เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันนะครับ ตัวนี้เป็น pied นะครับ นี่ pied ของผมนี่ ตัวนี้รู้สึกจะเป็น Red Perch ด้วยนะครับ Red Perch Pied ครับผมดูจากสีความเข้มนะครับ แล้วก็ดูจากหัว ตัวนี้เป็น Red Perch Pied แล้วก็เป็น High White นะครับ ดูแล้วสีออกมาค่อนข้างลงตัวครับ กระจาย ทั่วตัวเลยครับ ตั้งแต่หัวตั้งแต่คอไปจนถึงช่วงหางเลยนะครับ ดู สวยมาก เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวผู้นะครับ นี่ตัวนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นตัวผู้ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับ นี่ตัวนี้ก็เป็น Red Perch Pied เหมือนกันนะครับ ดูลายที่คอนะครับเลื้อย Red Perch ชัดเจนนะฮะลายค่อนข้างเลื้อยแล้วก็เข้มนะครับ แล้วก็ ลายก็มี ค่อนข้างทั่วตัวเหมือนกันนะครับ มีทุกช่วง มีช่วงต้นแล้วก็ช่วงกลางๆปลายไปค่อนปลายเขาจะมีช่วงขาวเยอะนิดหนึ่งนะครับ เป็นไฮไวท์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีนี่ มีอีโมจิให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เห็นไหมฮะหน้ายิ้ม สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ลาย pied ค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น2 morph นะครับ CG Red Perch นะครับ นี่ โอ้โห ดูสีดิ เข้ม ส้มเข้มๆเลยนะครับ ดูหัว โอ้โห สี แสบตาเลยตัวเนี้ย CG Red Perch นะครับ ลายเลื้อยๆแบบ Red Perch แต่ว่าได้สีของ CG เข้ามานะครับ ก็จะ ทำให้ ออกเป็นสีส้ม อย่างนี้เลยนะฮะ ส้มส้มแดงๆเลยเนี่ย ถือว่าคมละลายคมนะครับ ถ้าเป็น Red Perch เฉยๆ ก็จะเป็นดำๆทองๆ อย่างที่ดูไปช่วงต้นคลิปนะครับ แต่พอเป็น CG เนี่ย ก็จะได้สีของ CG มาทำให้แบบส้มปึ๊ดอย่างนี้เลยนะครับ ดู แล้วก็ Het Pied ด้วยนะครับสำหรับคัดนี้ตัวที่ไม่ได้เป็น pied ก็จะเป็น Het Pied นะครับ คือมีเชื้อ pied อยู่ในตัว ตัวนี้ก็เป็น Red Perch Pied อีกหนึ่งตัวนะครับ จะมีอีโมจิด้านบนนะครับ เห็นไหมฮะ จะอีโมจิ อยู่นิดนึง นี่เห็นไหมหน้ายิ้มเห็นไหมครับ เป็น Red Perch Pied นะครับ เป็น2ยีน ลงตัวเหมือนกันนะครับ บั้งแบบบั้งค่อนข้างสวย ลายข้างในค่อนข้างสวยเลยฮะ ครับ มีครบ นี่แล้วก็มีหน้าหวานๆยิ้มให้เราเห็น ครับผมลายพวกนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่หายไปไหนนะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับสำหรับอีโมจิ เดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ นี่ตัวนี้ก็เป็น Red Perch เหมือนกันนะครับ เป็น Red Perch CG Pied นะครับ ต้องเรียกว่า CG Red Perch Pied เป็นไงฮะ ลาย Red Perch ก็จะอยู่ข้างในบ้างที่เป็น CG ส้มๆนะครับ มันจะเป็นลายเลื้อยๆนะครับ สีเทาๆ พอเป็น CG มันก็จะออกเทาๆนะครับไอ้พวกลายเส้นต่างๆนะฮะแล้วก็จะตัดด้วยส้ม ครับผม ตัวนี้ตัวผู้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไป ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น CG Pied แต่อาจจะมี Red Perch นะครับ แต่ผมไม่มั่นใจเพราะว่า ดูจากหางแล้วน่าจะเป็น Red Perch แต่ก็ยังไม่ชัวร์นะฮะ เพราะว่าบ้างเขาขึ้นมาน้อยนะครับ ก็เลยดูยากนิดนึง สำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้เป็นตัวเมียด้วยนะครับ ซึ่งตัวผู้เป็น Male Maker นะครับ ปกติถ้าติด CG มันควรจะเป็นตัวผู้นะครับ แต่ตัวนี้หลุดออกมาเป็นตัวเมียถือว่าฟลุกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ CG ตัวเมียก็จะ มีราคาที่สูงกว่าตัวผู้ด้วยนะฮะ แต่ดูจากลายที่คอแล้วคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็น Red Perch นะฮะ น่าจะเป็น CG Red Perch Pied แล้วก็เป็นตัวเมียนะครับสำหรับตัวนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี